สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ศาลโลกตัดสินแล้ว ให้อิสราเอลป้องกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์แต่ไม่สั่งให้หยุดยิงทันที แต่อิสราเอลลั่น เราทำเพื่อปกป้องประเทศอิสราเอลเอง ไม่ได้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์แต่เราทำเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่หยุดยิงกับฮามาสโดยเด็ดขาด และกองทัพอิสราเอลจะซื้อเครื่องบินรบเทพ เอฟ สามสิบห้า เอฟ สิบห้า จากสหรัฐอเมริการวมถึงอาปาเช่และอาวุธหนักต่างๆจากสหรัฐจำนวนมาก และพบกลุ่มกบฏ Houthi เหิมอีกแล้ว ยิงจรวดโจมตีเรือบรรทุกน้ำมัน ใส่เรือของอังกฤษในทะเลแดง ไฟลุกท่วม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและข่าวสารสงครามการสู้รบของ Houthi สหรัฐอังกฤษและพันธมิตรด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่มีข่าวรายงานไว้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ศาลโลกนะครับ ได้อ่านคำตัดสินที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลและฮามาสที่กำลังสู้รบกันอยู่ตอนนี้นะครับ และมีคำร้องเรียนจากทางประเทศแอฟริกาใต้กล่าวหาอิสราเอลว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ว่าอย่างนั้นนะครับ โดยศาลโลกก็ได้อ่านคำตัดสินแล้วได้ตัดสินว่าเรียกร้องให้อิสราเอลจะต้องดำเนินการเพื่อป้องกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซาอย่างเร่งด่วนนะครับ โดยอิสราเอลต้องรับรองว่ากองทัพอิสราเอลนั้นไม่ได้แสดงการกระทำที่เข้าข่ายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาและจะต้องรายงานกลับไปยังศาลโลกภายในเวลาหนึ่งเดือนได้ดำเนินการอย่างไร รวมถึงการออกมาตรการเพื่อปรับปรุงสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมสำหรับชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาด้วย และในเวลาต่อมาทางอิสราเอลนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีอิสราเอล นายเบนจามินเนทันยาฮู ได้ประกาศว่าอิสราเอลมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติการกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ปฏิเสธการหยุดโจมตีกลุ่มฮามาส เพราะอิสราเอลมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเอง และการที่แอฟริกายื่นฟ้องต่อศาลโลกว่าอิสราเอลนั้นเป็นผู้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นี้ ถือเป็นการกล่าวหาที่อุกอาจอย่างยิ่ง โดยนายเบนจามินเนทันยาฮูนะครับ นายกรัฐมนตรีอิสราเอลได้กล่าวอ้างถึงคำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ว่า อิสราเอลกำลังต่อสู้กับสงครามที่ไม่ยุติธรรม เรากำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดของกลุ่มฮามาสที่สังหารข่มขืนและลักพาตัวพลเมืองของพวกเรา เราทำทุกอย่างต่อไปเพื่อปกป้องตนเอง พลเมืองของเรา ในขณะเดียวกันก็เคารพกฎหมายระหว่างประเทศ และเช่นเดียวกับทุกประเทศ อิสราเอลมีสิทธิขั้นพื้นฐานในการป้องกันตนเอง ศาลกรุงเฮกปฏิเสธอย่างถูกต้องต่อข้อร้องเรียนอันอุกอาจอันลิดรอนสิทธิ์ของเราจากแอฟริกาใต้ที่กล่าวอ้างว่าอิสราเอลกำลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์นั้นไม่เพียงแต่เป็นเท็จเท่านั้น แต่ยังถือเป็นเรื่องอุกอาจ ซึ่งเรากำลังต่อสู้กับสงครามที่ยุติธรรม และเราจะดำเนินการต่อไปจนกว่าจะได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ จนกว่าเราจะเอาชนะกลุ่มฮามาสและส่งคืนประชาชนของพวกเราหรือผู้ที่ถูกลักพาตัวไปจากเราทั้งหมดคืน และรับประกันว่าฉนวนกาซาจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลอีกต่อไป ก็เป็นคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลนายเบนจามินเนทันยาฮูนะครับที่ได้ประกาศกล่าวไว้แบบนี้นะครับว่าจะต้องชนะฮามาสให้เบ็ดเสร็จแต่ก็เคารพกฎหมายระหว่างประเทศและอ้างถึงคำตัดสินของศาลโลกด้วยนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้มีการเผยแพร่นะครับข่าวสำคัญในการสั่งซื้ออาวุธจากกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับที่กองทัพอิสราเอลต้องการอาวุธเพื่อมาปกป้องประเทศอิสราเอลเองนะครับที่เป็นอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดนะครับจากกองทัพสหรัฐอเมริกาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกองทัพอันดับหนึ่งของโลกนะครับโดยข่าวได้รายงานไปว่าอิสราเอลได้ตัดสินใจเสริมกำลังกองทัพอากาศอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งได้ลงนามข้อตกลงสั่งซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากกองทัพสหรัฐอเมริกาโดยสั่งซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ เครื่องบินรบเทพรุ่น เอฟ สามสิบห้า เจ เอส เอฟ จำนวน ยี่สิบห้า ลำ เครื่องบินรบเทพ เอฟ สิบห้า เอ็กซ์ Eagle ทู จำนวน ยี่สิบห้า ลำ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์โจมตี อาปาเช่ อีกจำนวน สิบสอง ลำ และสั่งซื้อกระสุนอีกจำนวนมากสำหรับเครื่องบินรบเหล่านั้นที่สั่งมาประจำการในอิสราเอลในอนาคตนะครับก็เป็นข่าวการเสริมเขี้ยวเล็บของกองทัพอิสราเอลที่มีเป้าหมายให้แสดงถึงความเหนือกว่านะครับทางอากาศในพื้นที่ตะวันออกกลางนะครับที่ประเทศอิสราเอลนั้นตั้งอยู่ท่ามกลางชาติมุสลิมนะครับที่ล้อมรอบประเทศอิสราเอลไว้นะครับซึ่งมีชาติมุสลิมไม่กี่ชาตินะครับที่เป็นมิตรกับอิสราเอลและยังมีอีกหลายชาติที่เป็นศัตรูและไม่ถูกกันกับประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ดำเนินการซื้อเครื่องบินรบเทพจากสหรัฐอเมริกามาเข้าสู่กองทัพอากาศเพื่อปราบปรามและป้องปรามชาติมุสลิมเหล่านั้นที่วันดีคืนดีอาจจะมาบุกโจมตีประเทศอิสราเอลได้นะครับจึงต้องดำเนินการซื้อยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยจากสหรัฐเข้าประจำการในกองทัพนะครับเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายหรือชาติมุสลิมที่ไม่ชอบอิสราเอลมาโจมตีประเทศอิสราเอลได้ต่อไปในอนาคตและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ได้มีการรายงานไว้ว่ากลุ่มกบฏ Houthi นะครับที่ตั้งอยู่ในประเทศเยเมนได้เสริมเกริมอีกแล้วนะครับได้ทำการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันของประเทศอังกฤษในพื้นที่ทะเลแดงนะครับซึ่งสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานไว้นะครับว่ากลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนกล่าวว่าพวกเขาโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันที่ชื่อมารินลวนดาในอ่าวเอเดนที่มีเจ้าของเป็นชาวอังกฤษนะครับซึ่งกำลังแล่นขนน้ำมันผ่านเส้นทางทะเลแดงนะครับที่ติดกับทะเลในน่านน้ำของเยเมนในฝั่งที่ Houthi ครอบครองอยู่นะครับแต่แล้วก็พลาดจนได้นะครับเมื่อมีกลุ่มกบฏ Houthi นั้นได้ตั้งเป้าเล็งไปที่เรือบรรทุกน้ำมันของอังกฤษลำนี้นะครับที่ชื่อเรือมารินอูอันดานี่นะครับในอ่าวเอเดนจะทำให้จรวดของ Houthi นั้นพุ่งใส่เรือของประเทศอังกฤษนะครับจะทำให้ไฟลุกเกิดไฟไหม้ โดยทางนายยายาซาเลียโฆษกของกองทัพ Houthi กล่าวในถ้อยแถลงว่าพวกเขาได้ใช้ขีปนาวุธทางเรือที่เหมาะสมจำนวนหนึ่งโจมตีเรือของอังกฤษเกิดขึ้นโดยตรงโดยมุ่งเป้าไปที่เรืออังกฤษดังกล่าวจนทำให้โดนเรือของอังกฤษไปเต็มๆนะครับและทำให้ไฟลุกท่วมเรือที่บรรทุกน้ำมันอยู่นะครับจนทำให้เกิดไฟลุกจ้าเลยนะครับไฟที่เผาไหม้บริเวณน้ำมันนะครับที่บรรทุกอยู่ในเรือบรรทุกน้ำมันของอังกฤษลำนี้นะครับแต่ข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าลูกเรือในเรือน้ำมันดังกล่าวนั้นไม่มีใครเป็นอะไรนะครับเพราะว่ามีเรือรบของอเมริกาและพันธมิตรนะครับอยู่ใกล้เคียงบริเวณนั้นเข้าช่วยเหลือลูกเรือที่อยู่ในเรือบรรทุกน้ำมันลำดังกล่าวจนทำให้สามารถเคลื่อนย้ายออกมาจากเรือลำดังกล่าวได้สำเร็จและปลอดภัยกันทุกคนนะครับแล้วก็มีภาพเหตุการณ์ที่มีเรือดับเพลิงนะครับมาช่วยกันดับไฟที่กำลังเผาไหม้เรือลำดังกล่าวอย่างรุนแรงนะครับเพื่อดับไฟให้เร็วที่สุดก่อนที่ไฟจะลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้นะครับแต่ก็สภาพเรือลำดังกล่าวนั้นก็เสียหายยับเยินไปแล้วนะครับพี่น้องจากการโจมตีของ Houthi ซึ่งคาดว่ากองทัพอังกฤษสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรจะต้องมีมาตรการตอบโต้อย่างหนักต่อกลุ่มกบฏ Houthi อย่างหนักต่อไปแน่นอนนะครับเพราะไม่ยอมให้ Houthi มาเหิมเกริมทำอยู่ข้างเดียวแบบนี้แน่นอนก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ